อ้าว
วันนี้วาระในการประชุมวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็เอาถามเรื่องสำคัญก็แล้วกัน
ค่ะ
จะถามเรื่องอะไร
สำคัญเรื่องของเอ่อรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมลงมาเรื่องบัตรสองใบอะค่ะ เราจะมีการเตรียมหารือยังไงบ้างคะในวิปรัฐบาล
อ๋อเรื่องเรื่องบัตรสองใบพรบประกอบการเลือกตั้งอะนะฮะ อ่าตอนนี้รัฐธรรมนูญก็ได้รับการโปรดเกล้าลงมานะครับ อันนี้ทางวิปเนี่ย ก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา นี่คณะทำงานนี้ก็ประกอบด้วยพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ทุกพรรคแล้วก็ได้ตั้งไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว และคณะทำงานก็ได้ประชุมกันไปแล้วก็ได้หารือกันไปในระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้ได้ความว่า จะให้แต่ละพรรคการเมือง ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ได้ไปยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ ในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับไปยกร่างเข้ามาแล้วก็นำเข้ามาสู่คณะทำงานของวิปรัฐบาลนะครับที่ได้แต่งตั้งไป แล้วก็เอามาหารือกันถกกันให้ข้อได้ข้อยุติและสรุปเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาล เราก็จะนำเสนอสู่สภา ในขณะเดียวกันก็ ทางพรรคร่วมก็ต้องฟังจาก ทางกกต.ด้วยนะครับก็คงต้องเรียนเชิญกกต.มาหารือหาข้อมูลในการที่จะ ยกร่าง นะครับในส่วนตรงนี้ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือทางครม.เนี่ยนะครับก็จะมีร่างของครม.เข้ามาอีกร่างหนึ่งนะครับ แล้วพอครม.เนี่ยเอาร่างเข้าสู่สภาเสนอเข้าสู่สภานะครับทาง พรรคร่วมก็จะเสนอเข้าไปประกบกับร่างของคณะรัฐมนตรีครับ
แสดงว่าจะมีทั้งหมดสองร่างคือร่างของครมที่ รับฟังความคิดเห็นขององค์กรอิสระคือกกตกับร่างของพรรคร่วมใช่ไหมคะ
ทางปฏิบัติคงเป็นอย่างนั้นคือคณะรัฐมนตรีก็ต้องร่างของครม.ก็ต้องมีเข้าสู่สภาใช่ไหมครับ แล้วก็ของ พรรคร่วมก็นำเสนอเข้าประกบครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคร่วมนี้ทำเสร็จยังคะเห็นว่าแต่ละพรรค
พรรคร่วมปกติแต่ละพรรคนะครับขอทานโทษแต่ละพรรคก็คงมีร่างของแต่ละพรรคแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ได้แต่ละพรรคก็ได้เตรียมการไว้ในส่วนนี้นะครับแล้วคณะทำงานที่ วิปได้ผมได้ตั้งไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ประชุมกันครั้งหนึ่ง แล้วก็จะนำคาดว่าเสร็จแล้วก็นำเข้าสู่คณะทำงานครับแล้วก็ไปหารือกัน
คาดว่าจะคือเข้าคณะทำงานแล้วจะเอาเข้ามาวิปได้เมื่อไหร่เพื่อที่จะเคาะ
ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะครับครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันเวลาจะออกมาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องกลั่นกรองให้ดีให้สมบูรณ์เท่าที่จะทำกันได้นะครับ
โอเคค่ะ
ท่านคะถามเรื่องที่ฝ่ายค้านเขาเตรียมจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะหน้าสอง
ยังไม่ถึงเลย
เขาเตรียมจะ
ยังยังบอกฝ่ายค้านไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยมั่งเหรอ <laughs> เหนื่อยจะ
ตรงนี้นี่คือกังวลใจไหมคะที่เขาจะเปิดในช่วงเวลาที่มีการอภิปรายไม่
ก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าคือทางรัฐบาลเนี่ยผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลฝ่ายบริหารเนี่ยท่านก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีข้ออะไรที่จะทำให้เสียหาย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ฝ่ายค้านก็คงจะได้ชี้แนะ บางเรื่องที่ว่ารัฐบาลทำไปแล้วอาจจะยังไม่เข้าตาฝ่ายค้านในลักษณะนี้มากกว่า นะครับ
ย้อนกลับไปที่กฎหมายลูกนิดนึงครับมันอ่ามันจำเป็นไหมครับว่าหลังจากที่กฎหมายลูกผ่านแล้วเนี่ยจะต้องมีการให้มีการเลือกตั้งใหม่ทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้อันนี้ผมว่ามันอยู่ที่รัฐบาลนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ ฝ่ายบริหารนะครับ
คือแปลว่าจะไม่มีการประกาศว่าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จทำกฎหมายลูกเสร็จแล้วจะยุบสภาเหมือนปกติที่เวลาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะบอกล่วงหน้า
อันนี้อยู่ที่รัฐบาลนะครับ ต้องลองไปถามท่านนายกรัฐมนตรี ฝ่ายของสภานิติบัญญัติก็ในสัดส่วนนี้ครับที่ได้เรียนนำเสนอ
วันนี้วันนี้ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านฝากเรื่ององค์ประชุมอีกรอบหนึ่งอะค่ะบอกว่าล่มจนสภาต้องปิดปิดให้ก่อนตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ผมผมก็ไม่รู้ว่าไง ถ้าคิดอย่างนี้ทัศนะก็คับแคบไปนิดนึง แล้วก็ไม่เป็นธรรมกับสภาผู้แทนราษฎร เพราะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นของสสทุกท่านไม่ว่าอยู่พรรคไหนนะครับ ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ยกตัวอย่างนะครับ อาตอน อา พระพี่น้องประชาชนภาคประชาชนเสนอกฎหมายรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาฝ่ายค้านสนับสนุนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับฝ่ายค้านสนับสนุนร่างนี้ ลำพังเสียงของฝ่ายค้านองค์ประชุมก็ไม่พอนะครับ แต่รัฐบาลเนี่ยสสฝ่ายซีกรัฐบาลเนี่ยครับเห็นว่าเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของผู้แทนที่จะต้องรับฟังกฎหมายทุกฉบับที่เข้าสู่สภาก็ยังเป็นองค์ประชุมให้ครับ เห็นไหมครับ ท่านเป็น ผู้แทนก็เข้าใจ นะฮะท่านผู้สื่อข่าวก็ต้องเข้าใจนะครับส่วนตรงนี้ผมไม่ได้ตอบโต้นะครับเพียงแต่พูดชี้แจงให้ฟัง
อย่าง อย่างอย่างอย่างร่างกฎหมายฉบับที่ผ่านมาที่รัฐบาลเป็นผู้เสนออย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับทางฝ่ายรัฐบาลเองหายเยอะมากจนจนจนการโหวตอาจจะไม่ผ่านจนต้องปิดจนต้องปิดประชุมไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะแก้ปัญหายังไงคะ
เมื่อ เมื่อพุธที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็กราบเรียนนะครับพุธที่แล้วเนี่ย นะครับ วันอังคาร ประชุมร่วมใช่ไหมครับประชุมรัฐสภากฎหมายของภาคประชาชนเสนอเข้าสู่สภาใช่ไหมครับประชุมถึงตีสอง สสสมาชิกทุกท่านกว่าจะกลับถึงที่พักที่หลับนอนนะตีสาม กว่าจะหลับจะนอนได้ตีสี่ หกโมงต้องตื่นเตรียมมาสภา เพราะบางพรรคพรรคร่วมก็ยังต้องประชุมพรรคของตัวเองอีกแปดโมงครึ่งใช่ไหมครับ สิบโมงลงมติโหวต เที่ยงพักกินข้าว บ่ายโมงประชุม นะฮะ บ่ายโมงกว่าก็ประชุมประชุมเราก็คาดคำนวณว่าเราจะอยู่ได้ถึงสี่โมงเย็น ใช่ไหมครับคุยกันว่าเราจะอยู่ทำงานถึงสี่โมงเย็นต่อ
ข้างล่าง ที่บอกได้ มันเป็นแค่ไหน
ในหน้าที่ฐานะเป็นผู้แทนราษฎร เราก็ประชุมถึงสี่โมงเย็นก็ใกล้เคียงก็ท่านประธานสภาก็ ปิดก็ไม่ได้มีอะไรล่ม จะอ้างว่าตอน ขอเช็คองค์ประชุมเนี่ย เสียงทางฝ่ายที่อยู่ในองค์ประชุมเนี่ยเกินหนึ่งเสียงใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเกินหนึ่งเสียงแต่ขณะนั้นเนี่ยนะครับผู้แทนก็เราก็ไม่อยากจะพูดว่าอะไรบางท่านก็ประชุมกรรมาธิการแล้วสภาใหญ่เขาก็กำลังลงมานะครับ ถ้าสมมุติว่าประธานไม่ได้ปิดจะมีลงอขอเช็คองค์ประชุมอีกเสียงก็พอครับเพราะเขาลงมากันหมดนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ทราบใช่ไหมครับว่าในสภามันกว้างมากกว่าจะเดินลงมาชั้นประชุมกรรมาธิการเนี่ยชั้นสี่มั่งชั้นห้ามั่งอะไรเงี้ยนะครับ กว่าจะเดินลงมาก็ใช้เวลานิดหนึ่ง นี่ก็ขอความเป็นธรรมให้กับสภานะครับ ไม่ได้ขอความเป็นธรรมให้กับ รัฐฝ่ายรัฐบาลหรือผู้แทนคนใดนะครับ นั้นผมคิดว่า ทัศนคติแบบนี้มันแคบไปนิดนึงครับ ทัศนคติแบบนี้ไม่มีอย.รับรองนะ ขอนิดนึง
หลังหลังต้องแบ่งเขตหลังต้องแบ่งเขตเป็น
เหนื่อยมากเลย
สี่ร้อย เขต แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยเนี่ยค่ะ ในพรรคร่วมหรือว่าพลังประชารัฐเองมีข้อกังวลอะไรที่จะพูดคุยกันไหมคะ
ไปไทยนะ
พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้มีข้อกังวลในเรื่องนี้นะครับ
มองไม่แต่ตาต้องเปลี่ยนสายตา
เพราะว่าถือว่าการแบ่งเขตลักษณะบัตรสองใบแล้วก็จำนวนผู้แทนมันคล้าย น่าจะเป็นสากลมากกว่า นะครับ
อย่างรูปแบบของการคำนวณสส ปาร์ตี้ลิสต์อย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็มองว่าน่าจะกลับไปใช้การคำนวณสสแบบปีห้าสี่
อันนี้ต้องคุยกันในพรบสองฉบับที่ที่แต่ละฝ่ายจะร่างเข้ามานะครับ
วิเคราะห์แล้วบัตรสองใบน่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับพรรคพลังประชารัฐ
ผมว่าก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอันไหนที่ทำแล้วเป็นสากลมากขึ้นก็น่าจะต้องทำนะครับ
ท่านค่ะความรีบเร่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนไหมคะว่าใกล้จะยุบสภาแล้ว เพราะมีการพูดกันในหมู่นักการเมืองว่าประมาณเดือนมีนาเมษายนปีหน้า
ผมไม่ทราบนะตรงนี้ก็อยู่ที่นายกนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องอยู่ที่ฝ่ายบริหารท่านนายก พอเนาะ โอเคครับขอบคุณเมื่อกี้นิดนึงนะแบบเหนื่อยอะไรก็คงไม่ครบเลยลงไปแถลงรออย่างเดียวเลยผมว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับออยพี่
ก็เหมือนมันไม่มีใครรับรองไง
ออยรัฐธรรมนูญห้ามหมดอายุเหรอ
เรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรับมาตรฐานไม่มีไง
อยย่อมาจากอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ฝ่ายค้านก็จะมี leader นะ
เจ็ดเนี่ยเหรอ